พบหมอตาหรือหมอตาเด็กก็ได้เพื่อหาสาเหตุ 4 ข้อ คุณหมอเขาพยายามมองหาสาเหตุ 4 ข้อหลักๆ สิ่งที่อาจารย์พบบ่อยจริงๆนะวันนี้ในชีวิตประจำวันที่อาจารย์เป็นหมอตาเด็กเนี่ยก็คือมีภูมิแพ้กับ tics ที่อาจารย์เจอบ่อย ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้ปัญหา episode 32 ครับทำไมเด็กน้อยกระพริบตาบ่อย วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์รัตยามากๆ ใช้ประสบการณ์ของอาจารย์มาถ่ายทอดได้อย่างเห็นภาพจริงๆ ถ้าคนได้ฟังนะครับในวันนี้ กระพริบตาเป็นเรื่องปกติ 15-20 ครั้งเด็กอาจจะน้อยกว่านี้แต่อย่าไปตั้งนับไม่ต้องไปนั่งนับนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราคอยสังเกตดูอย่างเดียวก็พอว่ารู้สึกผิดปกติหรือเปล่าเพราะจริงแล้วการกระพริบตาเป็น เขาเรียกว่าเป็นสรีรวิทยาปกติที่เอาไว้เกลี่ยน้ำตาบริเวณผิวพื้นตาดำนะครับร่วมกับเยื่อบุตาขาวเพื่อให้มีความสม่ำเสมอของน้ำตานะครับและอีกอันนึงการกระพริบตาก็เป็นปฏิกิริยาต่อสิ่งแปลกปลอมหรือมีอะไรที่จะอันตรายต่อร่างกายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ จริงๆเป็นลักษณะปกติแต่ถ้าเราพบว่ามีบ่อยผิดปกติหรือลักษณะมันผิดปกติจากที่เราเห็นของลูกเราเนี่ยนะครับเราคงต้องมอง4สาเหตุที่วันนี้อาจารย์บอกมานะครับ4สาเหตุของกระพริบตาบ่อยอันที่1ก็คือพื้นผิวตาเด็กนั้นมีปัญหานะครับเช่นว่าเป็นเรื่องของเยื่อบุตาอักเสบจากภูมิแพ้นะครับพวกนี้จะมีการคันตาร่วมด้วย มีเรื่องของตาแห้งสังเกตจากพฤติกรรม มีเรื่องของสิ่งแปลกปลอมต่างๆเข้าร่องตานะครับมีเรื่องของขนตาเกเข้าตาและทำให้เกิดกระจกตาอักเสบทั้งหมดนี้เป็นปัญหาของพื้นผิวตาเด็กที่มีปัญหาครับ ข้อ2ครับเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อตาหรือตาเขออกเป็นบางเวลาครับ เวลาที่เรามองเม่อๆเห็นแสงหรือมองแสงปุ๊บก็จะอาจจะเกิดภาพซ้อนจากที่มีตาเหล่เด็กก็จะหลับตาข้างหนึ่งสักพักหนึ่งตาก็จะควบคุมก็จะดีขึ้น อันนี้ก็เป็นอาการอย่างที่เด็กดูเหมือนกับกระพริบตาหรือหยีตาลงมานะครับ อันที่3ครับก็คือสายตาผิดปกติสั้นยาวเอียงเด็กกลุ่มนี้ก็จะมาคล้ายๆกับพริบตาก็คือหยีตาแล้วก็ขมวดคิ้วเพื่อให้มองเห็นชัดขึ้น ลักษณะที่เรียกว่าเป็น pinhole effect คือมองผ่านรูเล็กๆแล้วก็เลยเห็นชัดขึ้น อันสุดท้ายเป็นเรื่องของพฤติกรรมหรือ tics ซึ่งพบประมาณมากกว่า 20% อาจจะพบในเด็กโตสัก 6-7 ขวบ แต่ที่แน่ๆคือหมอตานะครับต้องสวมบทบาทเป็นจิตเวชเด็กแล้วครับหรือว่าเป็นกุมารแพทย์แล้วครับที่คอยดูประเมินความเครียดของเด็ก ว่ามีอะไรลึกๆซ่อนอยู่ใต้จิตสำนึกหรือเปล่านะครับซึ่งบางทีเราอาจจะเห็นอาการแสดงออกทางใบหน้าและอื่นๆร่วมด้วยนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าโรคนี้หายได้นะครับ และคราวนี้เมื่อพบว่าลูกกระพริบตาบ่อยทำอย่างไร วันนี้เราได้คำตอบชัดเจนครับพบหมอตาครับนะครับพบหมอตาหรือหมอตาเด็กก็ได้เพื่อหาสาเหตุ4ข้อคุณหมอเขาพยายามมองหาสาเหตุ4ข้อหลักๆและบางข้อก็ต้องลงรายละเอียดนิดนึง คุณหมอย้ำนะครับว่าเด็กเล็กแค่ไหนก็ตรวจได้ไม่ต้องกังวล นะครับผมเชื่อว่าหมอตาเด็กทุกคนตรวจได้แม้กระทั่งเด็กเพิ่งคลอดเด็ก newborn เล็กๆแม้กระทั่ง preemie ตัวเล็กๆก็ยังตรวจได้นะครับไม่ต้องตกใจหมอมีวิธีการ แต่ถ้าเกิดเราพบว่ามีตามัวมีขี้ตาหรือตาแดงก็อาจจะต้องมาเร็วกว่าปกตินะครับเพราะบางทีอาจจะมีการติดเชื้อซึ่งอาจจะรอเป็นอาทิตย์เป็นเดือนก็อาจจะไม่ไหวนะครับ คุณหมอได้บรรยายภาพให้เห็นสถานการณ์ว่าเวลาที่มาเจอคุณหมอตาแล้วคุณหมอจะทำอะไรบ้าง บางทีคุณพ่อแม่อาจจะเอาเล่าเรื่องนี้ให้กับลูกๆฟังก่อนที่จะพามาหาหมอตาก็ได้ครับ ว่าคุณหมอเขาก็จะวัดประเมินความสามารถในการมองเห็นนะครับคุณหมอจะให้มาถ่ายรูปด้วยกันกับกล้องกล้องหนึ่งดูลูกตานะครับคุณหมออาจจะมีการหยอดยาอาจจะแสบนิดหน่อยเองเพื่อลดภาวะเพ่งเมื่อวัดสายตาคุณหมออาจจะต้องมองดูกล้ามเนื้อตามองนู้นมองนี้อะไรเงี้ยครับก็มองตามคุณหมอนะครับและสุดท้ายคือ หมอบอกว่าถ้าหมอดูแล้วตัวปกติทุกอย่างอันนี้แหละครับเป็นช่วงเวลาที่หมอต้องสวมบทบาทจิตแพทย์นะครับหรือหมอเด็กที่คอยดูพฤติกรรมของเด็ก อาจจะให้พอยต์อันหนึ่งครับสังเกตตอนช่วงกำลังฟังหมอพูดไปเรื่อยๆถ้าเกิดเด็กไม่กระพริบเนี่ย ทำไมช่วงนี้เด็กหายกระพริบเพราะถ้าเป็นโรคน่าจะกระพริบตลอดเนาะแต่พอช่วงนี้นิ่งนะครับก็อาจจะเป็นสัญญาณว่าอาจจะเป็น tics หรือเปล่านะครับ ทีนี้มาถึงกระบวนการรักษา ภาวะกระพริบตาถี่จากสาเหตุต่างๆอาจารย์ก็บอกแล้วว่าสิ่งที่อาจารย์พบบ่อยจริงๆนะวันนี้ในชีวิตประจำวันที่อาจารย์เป็นหมอตาเด็กเนี่ยก็คือมีภูมิแพ้กับ tics ที่อาจารย์เจอบ่อยดังนั้นเวลาเจอภูมิแพ้อาจารย์ก็บอกว่าอย่าขยี้ตานะครับให้ประคบเย็นแล้วก็หยอดยาตามที่คุณหมอสั่งรวมถึงน้ำตาเทียมนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นภูมิแพ้อาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วเกิดจากหลายระบบนะทั้งผิวหนังจมูกตาด้วยดังนั้นบางครั้งอาจารย์ก็ต้องดูแลทาง systemic ในขณะเดียวกันถ้าเราเจอระบบทางร่างกายอื่นๆที่เป็นก็อาจจะต้องปรึกษาหมอตาดูแลไปด้วยกันในภาพรวมนะครับ แต่คราวนี้ถ้าเป็นปัญหาจากตาแห้งนะครับก็อาจจะหยอดน้ำตาเทียมดูแล4 ครั้งต่อวันหรือมากกว่านั้นตามความหนักเบา ถ้ายิ่งมีเศษอะไรเข้าตาอาจารย์ย้ำครับห้ามเป่าตา แล้วก็อย่าไปมองหาหรือเขี่ยด้วยตัวเองเพราะ2สิ่งนี้เนี่ยกำลังจะบอกว่ากำลังจะทำอันตรายต่อลูกน้อยมากขึ้นทีเดียวนะครับมาหาหมอตาเถอะครับ สุดท้ายเวลาที่เป็นติสนั้นเนี่ยเราต้องดูแลลดความเครียดให้การดูแลทางจิตใจ อาจจะให้พอยต์อันนึงครับอย่าไปทักเด็กครับ ให้ความมั่นใจกับเด็กครับเดี๋ยวก็หาย พอยต์2อันเลยครับที่อาจารย์สามารถ ถ่ายทอดได้ดีและผมเชื่อว่าหมอที่ฟังในวันนี้เนี่ยเอาไปใช้ได้คือว่า และผู้ปกครองไปใช้ได้คือว่าเรื่องหยอดยาในเด็กนั้นเป็นเรื่องยาก อาจารย์ให้ทริคว่าอาจจะหยอดบริเวณหัวตาแล้วก็เปิดเบาๆเพื่อให้ไหลลงไป นะครับหรือบอกว่าอาจจะหยอดนิดนึงแล้วก็เปิดตาแล้วทิ้งไว้สัก3วินาทียาก็เข้าได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นทริคของการหยอดยา ส่วนทริคของการให้ความร่วมมือคือว่า ลูกน้อยจะหยอดหรือเปล่า ถ้าไม่หยอดเดี๋ยวคุณหมอมีผ่าตัดนะอันนี้ก็เป็นออกขู่เล็กๆแต่ได้ผลครับนะครับสุดท้ายถึงกระบวนการป้องกันครับถ้าเป็นเรื่องป้องกันเนี่ยนะครับเอาเรื่องแรกคือเรื่องภูมิแพ้ก่อน ถ้าเป็นภูมิแพ้ก็ต้องดูว่าแพ้อะไรผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ย ก็จะมีเยอะแยะไปหมดแต่ถ้าอาจารย์บอกว่ามีประวัติว่ามีแพ้ขนสัตว์ก็เลี่ยงขนสัตว์แพ้น้ำยาปรับผ้านุ่มอาจจะเป็นน้ำหอมของเขาก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงสิ่งนั้นเป็นต้น ซึ่งส่วนนี้อาจจะปรึกษาร่วมกันระหว่างคุณหมอกุมารแพทย์และคุณหมอทางด้านภูมิแพ้ก็ได้นะครับ อันที่2ถ้าเกิดเป็นตาแห้งนะครับนอกจากการใช้ยาและการป้องกันอย่างไรก็คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเด็ก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพักสายตาทุกครึ่งชั่วโมงการไม่ใช้ตาเกินความจำเป็น อาจารย์บอกว่าเช่นเวลากินข้าวก็ยังดูอีกอะไรอย่างนี้นะครับผมว่าเป็นชีวิตจริงเป็นแฟกต์ซึ่งพ่อแม่ทุกคนที่มีลูกน้อยจะรู้เลยว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่เรา เข้าใจและเรารู้วงเล็บห้ามยากจริงๆ นะครับแต่ต้องอาศัยเทคนิคครับ และสุดท้ายครับผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ถึงแม้จะไม่ได้เป็นโรคติกหรือจะเป็นโรคติกก็ตามการให้ความอบอุ่นกับลูกน้อยการมีความสุขกับลูกน้อยผมเชื่อว่าในมุมมองของผู้ปกครองกับลูกเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะครับยิ่งเป็นติ๊กแล้วด้วยครับ ทริคที่อาจารย์พูดก็คือให้ลูกนอนบนตักลูบหัวเบาๆให้ความอบอุ่น ผมว่าฟังคำพูดนี้แล้วผมคิดว่าผมต้องเลิก session นี้แล้วครับเดี๋ยวต้องไปกล่อมลูกนอนแล้วเหมือนกัน <laughs> ลูกน้อยกำลังรอความอุ่นจากคุณพ่อของผมอยู่เช่นกันครับก็คิดว่า trick ในวันนี้นะครับก็ อยากให้ผู้ปกครองแล้วก็เด็กน้อยที่ฟังในวันนี้นะครับร่วมกับผู้ปกครองด้วยกันเนี่ยได้เห็นภาพว่าการดูแลสุขภาพตาเด็กนั้นเนี่ยมีความสำคัญเด็กน้อยกระพริบตาบ่อยเป็นปัญหาควรพบหมอตาเด็กนะครับขอให้ทุกคนสุขภาพตาแข็งแรงครับ